ลอกลอก
ทำอะไร
ลอกอันนี้ไงนี่ลอกลอกกระจกลอกกระจก
กลัว อ๋อกลัวเขาไม่รู้ว่าของใหม่
อืมให้เขารู้ไงของใหม่ของใหม่ เพิ่งลอกมา โอเค เอายัง เอาแล้วเหรอ
อืม
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้แป๊บหนึ่งขอจัดเขาเรียกอะไรนะ จัดระบบก่อน ปึ๊บ ทำให้เหมือนแบบ ไม่เคย จับ <laughs> โอเคสวัสดีครับสวัสดีวันนี้ผมจะมารีวิวกับเฮลิคอปเตอร์นะครับผมตัวนี้เป็น เขาเรียกรุ่นอะไร MD ห้าร้อย อี นะครับผม Action New Action New นะครับผมช่องหกเอช
แป๊บนึง
ดี
แป๊บนึง
ทีวี เพื่อใคร <laughs> นะครับผม ก็
ทีหลังจะส่งมุกอะไรมาก็ เตรียมกันก่อนนะ แบบอันนี้อะไรยังไง
<laughs>
โอ้โหส่งมุกมาไปไม่ทันเลย
อันนี้สดๆเลยไม่มีเตรียมนะ
ไปไม่ทันเลย
อ่าสดๆเลยก็ โครงโครงภายในก็เป็น สี่ห้าศูนย์ Sport นะครับอะไรรุ่นเก่านะก็ทำการเปลี่ยน rotor head ใหม่แล้วก็อัพ Modify Motor Speed Servo นะฮะชุดหางก็ยังเป็นของเดิมเห็นไหมฮะ โอเคนะครับผม ก็โครงเก่าง่ายๆเลยครับ ก็เปลี่ยน body ใหม่นะครับเปลี่ยน body ใหม่ นะใส่ body scale เข้าไปแค่นี้ก็
อืมเฉย
ฮอของท่านก็ เหมือนของใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าชุดไฟเราใหม่หมดเลย ตัวนี้เป็นรุ่นพัฒนานะครับรุ่นพัฒนา บินได้ สิบนาที ตัวนี้บินได้สิบนาทีนะครับผมนะ สิบนาทีสิบเอ็ดนาทีได้แน่ๆได้แน่ๆนะ
ๆได้แน่ๆ
ได้แน่ๆ
อืม
ก็ใส่ alarm ปิ๊บๆเข้าไปนะครับทำการเตือนนะเตือนแบตหมดนะครับมาทดสอบบินกันฟ้าจะมืดแล้ว ก็เปิดฝาครอบออกมานะครับฝาครอบ ฝาครอบมันจะเป็นแม่เหล็กเปิดออกมา อ่าเดี๋ยวใส่เข้าคืนก่อนอืม อ่าโอเค แล้วก็ วิทยุ ฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ เลขแปดอัตโนมัติ สาม ดี จี พี เอส Home Stop Run เหมือนเดิมนะครับ ให้อยู่ค่าโรงงานทั้งหมดนะครับ Stop สาม ดี Normal โอเค แล้วเราก็ เสียบปลั๊ก อ่าแล้วก็พยายามทำฮอให้นิ่งที่สุดนะครับ อย่าให้มันเขย่านะครับจังหวะนี้ รอให้ไจโรเซตตัวนะครับ อ่าพอแบบนี้แล้วปั๊บเราก็กดคำว่า จี พี เอส นะครับ แล้วจะเป็นไฟสีส้มกระพริบอ่ะขึ้นอีกขึ้นอีก เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ เออเออนั่นเออนั่นน่ะส้มกระพริบนะครับร้อยเป็นสีเขียวนะครับผมร้อยเป็นสีเขียว
เอ้าระหว่างรอก็ใส่หน้ากากรอ
ฮะ
นะใส่หน้ากากรอ
ใส่หน้ากาก
อืม
อ๋อใส่ได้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 
ไม่เสียเวลา
อ่าใส่หน้ากากเข้าไป
เขียวยัง
เขียวยัง
ยังอ่าเขียวแล้วนั่น
อ่า ไฟเขียวแล้วนะครับไฟเขียวก็คือ
ไฟเขียวแล้ว
พร้อมจะบิน
ไฟเขียวแล้วก็
ไฟเขียวไปได้
ไปได้
ไปได้
ไฟเขียวก็ไปได้ไป
ไฟเขียวแล้วไปได้มาไปกลับบ้าน
ไป ไป
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ดิ
อ่าถอยออกห่างๆถอยออกห่างฮอประมาณสี่ห้าเก้านะครับ อยู่คำว่า จี พี เอส นะครับ อยู่คำว่า จี พี เอส อยู่คำว่า normal อยู่คำว่า stop เหมือนเดิมนะครับ มือซ้ายนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็กด รันนะคันเร่งไว้ตรงกลางรอให้ใบพัดหมุนสุดเสียงนะครับ หมุนสุดเสียงแล้วนะครับเร่งขึ้นไปนะครับหนึ่งขีด รอสักครู่ครับ สูงคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับเห็นไหมครับหางตรงเป๊ะเลยนะฮะ ไม่มีโบกไม่มีสะบัดนะฮะ
อืม
เอ็ม ดี ห้าร้อยนะครับผมไซส์สี่ห้าศูนย์ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอัปเกรดนะครับบินสู้ลมแล้วก็บินได้นานนะครับลำนี้เลยนะฮะบินได้สิบนาทีนะครับ
หมุน เอาลงละ
หมุนเนี่ยเหรอ Action New นะครับ วันนี้เราจะเป็นฮอนักข่าวนะครับผมฮอนักข่าว Action New สวยไหมเงี้ยหรือถอยออกไปอีกไหม อ่า เราบินได้นานครับเราไม่กลัวนะฮะ <laughs> ไง
อะไร
อะไรเอาพอก่อนไหมให้บินเล่นก่อนไหมค่อยถ่าย
บินไปทั่วเดี๋ยวถ่ายเอง
อ๋อ
ไปไหนครับ ผู้ชมเดินผ่านหน้ากล้องได้ไงอ่ะ
ผู้ชมผู้ชม
อืม
ลงแล้วก็ปล่อยมือนะครับฮอก็เบรกแล้วก็หยุด นะครับรักษา ความสูงนะแล้วก็ล็อกตำแหน่งนะครับ จะเอาขึ้นก็เร่งขึ้นไปครับ สูงพอใจภาพหายครับภาพหาย
อยู่
อาอยู่นะ สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางครับเอาเครื่องลงก็ หนึ่งขีดนะครับแค่หนึ่งขีดพอครับฮอก็ค่อยๆลดระดับลงมานะครับชัดเจนนะฮะ ค่อยๆทำความคุ้นเคยกับเฮลิคอปเตอร์นะครับ บินบินแคบๆสั้นๆก่อนนะครับต่ำๆไปก่อนนะครับ พอคุ้นเคยแล้วก็ค่อยๆขยาย เป็นวงกว้างนะครับบินกว้างๆบินอะไรเงี้ยครับ นะ พอมันก็จะไปแบบแนว smooth นะ smooth เขาเรียก smooth นิ่มนวลนะ นะทำความคุ้นเคยก่อนนะครับผม บินเพลินเลยนะครับลำนี้นะรับประกันว่าบินเพลินเลย ถอยหลังหน่อยนะถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังฮอหน่อย
ไหนอะ
ฮะ
ไหนอะ
อ่ะบินให้ดูนี่ไง ทำข่าวทำข่าวครับ Action News ครับ นิ่งเหมือนแขวนไว้เลยครับ นิ่งมาก เนาะบินนานแล้วเนาะ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อยู่เฉย
เออ นิ่งมาก <laughs> นิ่งมาก
เอาหน้าเออเอาเอาหางอยู่เฉยเฉย ขอหางตรงๆหน่อย ขอหน้าหน่อยดิ หยุดฝั่งนี้ไม่ถ่ายหยุดก่อน
พอไหมขนาดนี้
โอเค
เนี่ยสั่งได้เลยเนี่ยกับ Gyro H วันเนี่ยจะเลี้ยวจะหันไปทางไหนเนี่ยสั่งได้แบบง่ายดายเลยฮะ
โคตรเมื่อย โคตรเมื่อยเลย ขอหน้า
นักบินแบบไม่มีคำว่าเกรงนะฮะ ได้หมดนะครับจะหันหน้าหันข้างหันซ้ายขวา <laughs> โอเคแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราเอาเครื่องลงแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ เอาคันเร่งลงประมาณหนึ่งขีดฮอก็ค่อยๆหย่อนนะครับพอหย่อนถึงพื้นแล้วก็กดคำว่า stop แค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับค่อยๆหย่อน ลงแบบ slow motion มากเลย หนึ่ง สอง สามแล้วก็ stop เอ๊แค่นั้นเองนะ พอ stop เสร็จแล้วก็กลับค่าโรงงานนะ สาม ดี stop อ่าบินอ่าเมื่อกี้ไม่ได้บินให้ชมนะครับกับฟังก์ชันเลขแปดนะไม่เป็นไรนะก็พี่ลูกค้าไปเล่นได้เลยครับไม่มีปัญหา no problem โอเค <laughs> นะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ helicopter Size สี่ห้าศูนย์อุ้ยหลุดหมดเลย <coughs> อุ้ย <laughs> แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่
อาการเป็นยังไง
พอถอดแบตออกดูดิหายหนักเลยอ่ะ <laughs> พอใส่ใส่แบตนะ
หมดแรงเหรอลูก
พอใส่แบตก็โอเคอยู่
อ่า
แต่ก็ไงหลังๆหน่อย
ถอดแบตดิถอดแบตถอดแบต
ถอดแบตปุ๊บ
หมดแรงไงหมดแรงเออหมดแรง
<laughs> หมดเลย ไม่มีร้อนนะครับแบตเตอรี่ ไม่ร้อน สบายๆนะครับแล้วก็ปิดวิทยุ ปุ๊บแค่นั้นเองนะฮะ motor speed ไม่ต้องห่วงครับไม่เอ่อเรียกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงฉันนะฮะ motor speed นะไม่ร้อนนะครับ เป็นสเปคที่ผมจัดให้คุณลูกค้านะครับผมบินได้แบบ non-stop เลยนะฮะมีแบตกี่ก้อนซัดเข้าไปเลยนะฮะบินให้อิ่มนะ <laughs> โอเคขี้โม้เยอะแล้วพอพอ เดี๋ยวใส่คืนก่อน ฮึบ ฮึบ
อืมรูปเทโค้งสวยเนี่ย
นะ เออ สวยดี
เมื่อยเราจะได้แต่ละรูป
อ่า นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้หนูโปรโมทช่องหนูก่อน
ก็ ว่า เออโปรโมทช่อง
เพราะฉะนั้นต้องกดไลค์กดแชร์กดเข้าไปดู YouTube หนูเยอะๆ
เหรอ
ค่าแรงคนถ่ายแล้วน่ะ
โอ้ค่าแรงคนถ่าย ก็แบตเตอรี่ก็จะไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้แบบนี้นะครับ นะ ถ้าจะให้มันแน่นหนาก็คือแปะตีนตุ๊กแกอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
พอยอคืออะไรอ่ะ
ฮะ
พอยอ
พฤศจิกายนนะ <laughs> พฤศจิกายน <laughs>
<laughs>
คือเขาลงไว้ว่าแบตเตอรี่ซื้อใช้งานเมื่อวันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ย จะอยู่ได้นานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อืมโอเค เสร็จแล้วครับกับ helicopter MD ห้าร้อย
โอ้
อี นะครับ หัวจะแหลม นะครับ สวยๆเลยลำนี้ก็พรุ่งนี้พร้อมจัดส่งคุณลูกค้านะครับ ครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมออกจากมือผมบินดีแน่นอนนะ เล่นไม่เป็นก็เล่นได้ เพียงแค่ดูคลิปของผมบ่อยๆนะ ดูไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูใหม่นะฮะดูหลายๆรอบนะครับผมนะ
ถ้าดูไม่เข้าใจก็
เล่นเป็นแน่นอน
มาหาช่างเลย
อ่าถ้าไม่เข้าใจก็วิ่งมาหาที่บ้านเลย นะฮะ
เดี๋ยวช่างสอน
โอเคนะครับนะครับ ฝากช่องยัง
ฝากแล้วแล้วก็
ฝากแล้วเนาะ
ไม่ฝากหน่อยนะสำหรับมือใหม่
อ่าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ้าว
<laughs> มือใหม่เขาก็ดูบ่อยแล้ว
เอาไม่
อ่า
ไม่ขายของเลย
ขาย เอาไหมล่ะซื้อเนี่ย
<laughs> โอ้
<laughs> อยากขายเนี่ยมา บ๊ายบาย